ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนึงนะครับผมสำหรับรายการ Myfriend สาระล้วนๆนะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราตั้งใจที่จะไปคุยกับเพื่อนเรา แล้วก็นำสาระดีๆนะครับผมมาแบ่งปันให้กับผู้ชมนะครับผมเนาะซึ่งในเทปนี้ก็เช่นกันวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเจอเพื่อนเราคนหนึ่งนะครับผมซึ่งต้องบอกตามตรงว่าเพื่อนคนนี้ผมรู้จักเขามาประมาณสักหลายปีแล้วแหละประมาณสัก5-6 ปีแล้วแหละแล้วก็เป็นคนที่แม่งโคตรเป็นผู้ให้อะให้แบบบางทีให้เฟ้อด้วยนะครับผมเนาะซึ่ง ในหลักการบริหารธุรกิจเนี่ยมันก็จะมีความคิดที่แตกต่างกันในหลายรูปแบบเนาะบางบริษัทเนี่ยเขาก็จะ focus on กับในเรื่องของผลประกอบการกับรายได้กับกำไรต่างๆนะครับผมแต่บริษัทเนี้ยเนี่ยที่ผมรู้จักเพื่อนผมคนนี้เนี่ยก็เป็นบริษัทใหญ่เหมือนกันแต่เขาเนี่ยมีความเชื่อในเรื่องของการเป็นผู้ให้เนาะซึ่งในปัจจุบันเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า บริษัทใหญ่ๆเนี่ยน้อยรายมากๆนะครับผมที่จะมีโอกาสได้เข้ามาช่วยเหลือผู้ประกอบการรายอาจจะมี segment ที่เล็กกว่าหรือมีมูลค่าธุรกิจที่เล็กกว่านะครับผมซึ่งพี่โฮปเราเนี่ยก็เป็นรายใหญ่หนึ่งรายที่ ชอบช่วยเหลือนะครับเพื่อนๆนะครับผมโดยการแบ่งปันความรู้หรือจะเป็นการให้ในเรื่องของการเป็น partner ธุรกิจต่างๆหรือเท่าที่ผมเคยรู้จักกับพี่เขามาเนี่ยบางครั้งก็จะมีในเรื่องของการสร้างอาชีพให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนค้าส่งอยู่เนาะมีเรื่องของการ offer หลายๆเรื่องให้อยู่นะครับผมซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันสำหรับการดำเนินธุรกิจในโลกปัจจุบันนะครับผมว่านิสัยของการเป็นผู้ให้เนี่ยเป็นสิ่งที่ มันสอนกันไม่ได้นะครับผมแต่ว่ามันสามารถทำให้ได้เนาะก็เดี๋ยววันนี้เราลองมาคุยกันนะครับว่าการเป็นผู้ให้นะครับผมทำไมต้องให้ ให้ไปแล้วได้อะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองคุยกับเพื่อนของเรากันดีกว่าครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับพี่โฮปนะครับผมก็รู้จักกันมาหลายปีแล้วนะครับผมเนาะแต่ว่าเดี๋ยวขอให้พี่โฮปแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งพี่
โอเคได้เลยครับสวัสดีครับผมโฮปนะครับจากร้านยาง MTC Phitsanulok นะครับร้านจะอยู่ใกล้ๆกับ Global House Phitsanulok นะครับจะเป็นร้านยางป้ายสีส้มๆครับ
รู้จักกับพี่โฮปมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็อย่างที่เกริ่นไว้เมื่อตอนก่อนที่เราจะมาคุยกันพี่โฮป
อืม อืมครับ
มันจะเป็นวันนี้ topic ที่เอามาพูดคุยกับพี่เนาะก็จะเป็น คำถามที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็สงสัยนะ
อืม
ว่าการทำธุรกิจเนี่ยโดยปกติแล้วเราก็จะโฟกัสกับ บริษัทเราเป็นหลัก
อ่าใช่ใช่ใช่
โฟกัสกับผลประกอบการเป็นหลัก
อืม
แต่ผมก็มีคำถามกับพี่โฮปหลายๆ ครั้งว่าทำไมพี่โฮปเนี่ยถึงได้มี ทัศนคติหรือมีจุดมุ่งหมายในการดำเนินธุรกิจที่อาจจะแปลกหรือแตกต่างออกไป
อืม
คือโฟกัสกับการที่ต้องช่วยเหลือผู้ประกอบการท่านอื่นๆด้วยเนาะก็เลยอยากจะมา
อืม ครับ
พูดคุยกันในวันนี้นะครับผมเพื่อจะได้เป็นแนวทางหรือแนวคิดดีๆให้กับเพื่อนๆผู้ประกอบการเนาะ
อืม ได้เลย
ก่อนอื่นเลยพี่ฮบ
อืม
แอบอยากรู้นิดนึง ก่อนที่พี่จะมาทำ ธุรกิจนี้วัยเด็กพี่เรียนในสายไหนมาพี่
ถ้าตั้งแต่เด็กเนาะเอาว่าเป็นเรื่องของอาชีพดีกว่าว่าอาชีพทางบ้านเนี่ยก็คือเราเป็นโรงงานหล่อยางรถยนต์ อยู่กับยางรถยนต์เนี่ยตั้งแต่จำความได้เลยคืออยู่มาตั้งแต่เด็กเลยถ้ารุ่นอากงนะรุ่นอากงนี่คือทำโรงงานทำยางใหม่เองเลยนะ
อืม อืม
แต่ว่ารุ่นป้าผมเนี่ยทำเป็นโรงงานหล่อยางครับ
ทีนี้ผมอยากรู้เกี่ยวกับในเรื่องของมุมมองหรือทัศนคติของพี่โฮปว่าโดยส่วนตัวพี่โฮปมีทัศนคติในเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่นยังไงบ้างครับพี่
อืม โอเคได้เลยทำไมก่อนทำไมเราถึงช่วยเหลือผู้อื่นเนาะผมมองว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย
อืม
เป็นเหมือนการสร้างที่อยู่ให้ตัวเราเองฮะ งงไหม
เออแปลกๆอยู่นะ
ใช่ไหมอย่างที่คุณเก่งบอกปกติเราทำธุรกิจเนี่ยเราโฟกัสกับธุรกิจของตัวเราเองเนาะเฮ้ยธุรกิจเราต้องเติบโตเท่าไหร่อะไรว่ากันไปลองนึกภาพง่ายๆอ่ะถ้าเราสมมุติว่า
อืม
ธุรกิจเราโตอยู่เจ้าเดียวเลยอ่ะ และสังคมอย่างอื่นสิ่งแวดล้อมอื่นๆอย่างเงี้ย มันไม่ได้โตไปกับเราอย่างเงี้ยคุณอยากอยู่ในที่แบบนั้นเหรอนึกออกไหมเหมือนกับอ่ะพูดง่ายๆเหมือนบ้านคุณสวยอยู่หลังเดียวอะ
อืมอืม
แต่รอบๆหมดเลยอย่างเงี้ย มันดูไม่สวยงามเลยอะคุณคิดว่าคุณจะใช้ชีวิตมีความสุขไหมอะเพราะเราไม่ได้หมกตัวอยู่ในบ้านอย่างเดียวนี่เราก็ต้องเดินออกมาข้างนอกบ้างอะไรบ้างใช่ไหมฮะ
อืม
เช่นกันว่าในการทำธุรกิจเนาะทำไมถึงต้องช่วยเหลือกันผมก็คิดว่านี่แหละเป็นการสร้างที่อยู่ให้ตัวผมเองด้วยครับ
แล้วในอดีตพี่โฮป เคยมีเหตุการณ์ไหนไหมพี่ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าแบบ
อืม
เราจำเป็นจะต้องทำเรื่องเนี้ย
อืม มีเลย <laughs> ที่เราบอกว่าสภาพแวดล้อมที่อาจจะดูไม่ดีอะไรเงี้ยเราเองก็คิดว่าเราเป็นหนึ่งในนั้นนะเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
คือต้องบอกว่าเราทุกคนเริ่มต้นจากอย่างนั้นเราทุกคนเริ่มต้นจากไม่รู้ใช่ไหม ผมเองอาจจะไปตอบคำถามข้อแรกด้วยเรียนจบอะไรมาเรียนจบบรรลักษศาสตร์มานะครับแต่ต้องมาทำธุรกิจ
อืม
เปิดขายยางรถยนต์อย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่มีวิธีการทำธุรกิจเลยทำธุรกิจไม่เป็นบอกว่ามวยวัดมากๆเลยหรือเทียบง่ายๆก็คือเทียบกับว่าเหมือนว่ายน้ำอะว่ายน้ำได้ไหมทำธุรกิจให้รอดได้ไหมได้แต่เราว่ายเหมือนท่าลูกหมาตกน้ำอะ
อ่า
เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นแบบไม่มีทรงเหนื่อยมากรอดไหมรอดแต่รอดแบบเหนื่อย ทีนี้พอเราได้มาเจอกับกลุ่มเพื่อนๆ BNI อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนของเราแล้ว ก็คือเขาช่วยเหมือนกับคุณเก่งเหมือนกันเนาะที่ช่วยผมว่าเฮ้ยการทำธุรกิจนะมันต้องมีโครงสร้างอย่างนี้ในการทำธุรกิจ1 2 3 4มีขั้นตอนอะไรบ้างที่ผมต้องรู้อย่างเงี้ยเฮ้ยเราเริ่มมีทรงมากขึ้นเราเริ่มว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์ได้ท่ากบได้ เหนื่อยน้อยลงแล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นครับอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนเลยและแน่นอนพอเราเฮ้ยได้แล้วอะ เราเองก็อย่างที่บอกเราอยากสร้างสิ่งแวดล้อมเราให้ดีไง เราก็ อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นมั่งครับ
ทีนี้พี่โฮปผมก็ตัวผมเองเนี่ยผมก็ยอมรับนะว่าผมเองก็อาจจะเคยมีในเรื่องของการบริหารที่มีความผิดพลาดบ้างหรืออาจจะแบบมีบางครั้งที่อาจจะตัดสินใจผิดอะไรอย่างเงี้ยผมก็เชื่อว่าตัวพี่ก็น่าจะเคยผ่านเหตุการณ์
อืม อืมครับ มี อืมใช่
ปกติแล้วเนี่ย
อืม
เวลาที่เราเจอเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยตัวผมเองผมจะมีคำพูดบางคำที่ใช้สำหรับการแบบ
อืมๆๆ
นำพาตัวเองออกมาจากสถานการณ์แบบนั้นเนาะตัวพี่มีไหม
อา มีแน่นอนอยู่แล้วครับคือทุกวันนี้ก็ยังต้องมีเนาะปัญหาแล้วก็ยังต้องใช้คำนี้อยู่นะครับ
อืม
ถ้าใครแบบเออรู้จักกับผมเนี่ยจะได้ยินคำนี้บ่อยๆเลยคืออ๋อ ยอดเยี่ยมไปเลยครับ
อืม
อืมและคำนี้ผมจริงๆเอามาจากพี่ใน BNI ท่านหนึ่งเหมือนกันเนาะเป็นวิธีการแล้วกันเนาะก็คือในการที่เวลาเราเกิดปัญหาเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำคือเราต้องหยุดความเสียหายก่อนใช่ไหม
อ่า
คำเนี้ยเป็นคำที่มันง่ายและหยุดความเสียหายในจิตใจเราได้ก่อนครับ ทุกครั้งที่เกิดปัญหาเราจะสังเกตเนาะในหัวเนี่ยเราจะตีกันไปหมดแล้วความคิดเฮ้ยคนนู้นผิดคนนั้นผิดอะไรที่มันผิดพลาดไปเงี้ย แต่ถ้าเราหยุดก่อนได้เลยเนี่ยสิ่งแรกที่เราได้คือสติใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเราพูดไปก่อนเลยอ๋อยอดเยี่ยมเลยครับ ปุ๊บเนี่ยความเสียหายมันจะหยุดแล้ว ความเสียหายในจิตใจเรานะจากนั้นเราจะมีสติคิดว่าอ๋อเราต้องทำอะไรต่อไปเพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์นั้นๆได้ครับ
เป็น keyword ที่ดี
อืมดีๆๆผมแนะนำเลยให้ใช้
ขอโทษอีกทีนะพี่
อืมได้เลย
เวลาที่คนเราเจอปัญหา
ใช่ครับ
สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือยุติความเสียหาย
ใช่ยุติความเสียหายก่อนพอเราพูดว่าเออยอดเยี่ยมครับปุ๊บทีเนี้ย ในหัวมันไม่คิดแล้วว่าไอ้คนนู้นผิดนะใครผิดหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเราจะคิดแต่ว่าเออต้องทำยังไงให้สถานการณ์มันดีขึ้นอย่างเงี้ย
น่าเอาไปทำตามเพราะผมเชื่อว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยผู้ประกอบการใหม่หลายๆท่านเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกันก็คือมัน
อืมๆ
confuse อะพี่
อาใช่ใช่ครับใช่
ความไม่แน่นอนปัญหา แวดล้อมต่างๆที่มันเข้ามา confuse ตัวเราผมว่าไอเดียนี้เป็นไอเดียที่ดี
อื มๆ ครับ
มากๆนะครับในฐานะที่ตัวพี่โฮปเองเนี่ยก็เป็นผู้แทนจำหน่าย
อืม อืม
ยางรถยนต์เนาะ
ยางรถยนต์ใช่
แล้วก็มีธุรกิจที่อยู่ในครอบครัวพี่โฮปก็จะมีทั้งที่นครสวรรค์ด้วยที่ Phitsanulok ด้วยก็ถือว่าเป็น
ใช่ๆๆใช่ๆ
มีบทบาทเป็นผู้ประกอบการที่เป็นรายใหญ่เหมือนกันพี่โฮปช่วยแบ่งปันนิดนึงได้ไหมพี่ว่าในฐานะของผู้ประกอบการที่อาจจะเป็น
อาใช่ครับใช่ อืม
ประกอบการมานาน
อืม
มีมูลค่าธุรกิจในระดับหนึ่งอะไรเงี้ย
อือๆๆ
บทบาทของธุรกิจกลุ่มนี้เขาสามารถช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยหรือรายใหม่ยังไงได้บ้างไหมครับพี่โฮป
ยินดีมากเนาะถามว่าช่วยได้ยังไงใช่ไหมต้องบอกหลักการของมนุษย์ก่อนหลักการของมนุษย์ที่ผมเชื่อนะคุณเก่งว่าเราจะพัฒนาได้เนี่ย ต้องเกิดจากการที่เรา เห็นก่อน
อืม
เห็นเชื่อ ลงมือทำแล้วเราก็จะได้ผลสำเร็จนั้น ถ้าภาษาอังกฤษหลายคนอาจจะเคยได้ยิน CB do have เนาะ
CB do have
ใช่ครับสิ่งที่ผมว่าเราจะช่วยได้เนี่ยคือ ทำให้เขาเห็นก่อน นี่แหละจุดเริ่มต้นที่ผมอยากช่วยหลายๆคนเนาะว่าให้เขาได้เห็นก่อนว่ามันมีโอกาสอะไรเกิดขึ้นได้บ้างอย่างเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำเสมอ
C B Do Have
Do have ใช่ครับใช่
เรามาทวน keyword นี้กันอีกทีหนึ่งเพราะว่าตัวนี้เป็นสิ่งที่บางทีผู้ประกอบการ
อืมๆใช่ๆ อืม
ที่มีความสามารถ อาจจะอยากช่วยเหลือและยังไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร
อืม อืม
เรามาทวนตรงนี้อีกทีหนึ่งพี่โฮป
อืมๆเห็นก่อนเขาต้องเห็นก่อนว่ามันสามารถไปในแนวทางไหนได้บ้างไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับเนาะเรื่องชีวิตหรือว่าเรื่องธุรกิจคุณก็ตาม คุณต้องเหมือนกับคล้ายๆกับต้องไปเห็น Idol เห็นต้นแบบก่อน ว่ามันเฮ้ยมันเป็นอย่างงี้ได้นะอย่างเงี้ยจากนั้น B
B
believe ครับเราต้องเชื่อเฮ้ยว่า มันมีแบบนี้จริงและเราก็สามารถไปถึงแบบนี้ได้ถ้าเราเชื่อปุ๊บ เราจะไปตัวต่อไปก็คือ do เราลงมือทำ
Do
ซึ่งในขั้นตอนเนี้ยทีนี้ผมก็อาจจะช่วยได้เหมือนกันเนาะถ้าเกิดเรารู้ขั้นตอนนั้นแล้วเราก็สามารถช่วยไกด์ช่วยบอกเขาได้ช่วยโคชได้นะครับเนาะ และสุดท้ายเขาก็จะได้ผลลัพธ์อันนั้นนะครับอืม
Have ผมมีสมการแบบนี้
อือๆๆ
เมื่อไหร่ที่เราเป็นผู้ให้
อือๆ
ผลลัพธ์ที่ได้กลับมา มักจะไม่ค่อยเท่ากันเสมอ
อืม
แล้วผมอยากรู้ว่าในมุมมองของตัวพี่เองเนี่ย
น่าสนใจเลย
ที่ให้ไป
เออๆๆ
แล้วผลลัพธ์ที่มันได้กลับมา มันคือเรื่องอะไรบ้างพี่
อืมๆๆ มันก็ได้ที่ผมบอกไว้นะครับว่าเราช่วยคนอื่นเพราะเราอยากสร้าง สิ่งแวดล้อมเราอยากสร้างที่อยู่ของเราที่มันสวยงามเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้อย่างเช่นผมช่วยผู้ประกอบการหลายๆท่านไปอย่างงี้เนาะ เฮ้ยผมก็ได้สังคมผู้ประกอบการ ที่มีคุณภาพกลับมาไงว่าแบบเฮ้ยเราอยากมีสังคมกลุ่มหนึ่งที่เรามาพูดคุยเรื่องธุรกิจกันอย่างเงี้ยว่าธุรกิจทำกันยังไงเกิดปัญหาอะไรขึ้นที่เรามา discuss กันได้เรื่องธุรกิจเนาะอย่างเงี้ยครับ เราก็ได้สังคมตรงนั้นมา ซึ่งก็ต้องบอกว่าปัจจุบันก็ happy กับสังคมนี้มากเหมือนกันครับ
โอเคผมพอ get ภาพแล้วว่า สิ่งที่พี่พยายามทำก็คือในเรื่องของ environment
ใช่ใช่ครับใช่
เราช่วยเขา
อืม
จริงๆผลลัพธ์ก็เพื่อตัวเรานั่นแหละ เราก็จะได้มี
อาใช่ใช่ครับใช่
พื้นที่
เรียกว่า win-win เนาะ win-win อืม
ผมว่าแนวคิดนี้เป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะเพราะว่ามันไม่ได้รอคอยอะไรบางอย่าง
อืม อืมครับใช่
คือเราอยากได้
ก็ทำสิ <chuckles> ใช่ไหมอืมเราไปนั่งรอแล้วอะไรมันจะเปลี่ยนล่ะ
พี่ก็เลยทำ เก่งกับพี่โฮปเนี่ยเราก็อยู่ด้วยกันในหลายๆพื้นที่เนาะเราสองคนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของกลุ่มนักธุรกิจ
อืม ครับ อืม
BNI ใน Chapter b o l i t e r เนาะแล้วก็ตัวเราก็อยู่ในสมาคม YEC
อืม BEC ด้วยใช่
นักธุรกิจหอการค้ารุ่นใหม่แล้วก็อยู่ในหอการค้าด้วย
อืม อืม อืมใช่ครับใช่
เราสองคนจะเคยทำงานกันในหลากหลายบริบท
อืม
มากๆทีนี้ผมอยากให้พี่โฮปเนี่ยช่วยยกตัวอย่างสักนิดนึงได้ไหมว่า
อืมได้เลย
ในพื้นที่ที่เราไปทำงานร่วมกันเนี่ยโดยปกติแล้ว กิจกรรมทางสังคมพี่โฮปเนี่ยได้มีโอกาสช่วยยังไงบ้างพี่อยากให้อธิบายเป็นภาพแบบเป็น action เลยอะ
ก็ย้อนกลับไปนะครับเนาะที่ตัวหลักการ CB Do Have ของเรานะครับก็ สิ่งที่ผมทำบ่อยๆเลยเนี่ยก็คือจะมีในเรื่องของ C อันเนี้ยทำบ่อยมากเลยก็คือจะพยายามให้ เพื่อนๆเนาะใน BNI แล้วก็น้องๆใน YEC อย่างเงี้ย ให้เขาได้เห็นก่อนว่าโอกาสทางธุรกิจ ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากตรงไหนบ้างอย่างเงี้ยเอ้ยก็สามารถไปในแนวทางนี้ได้นะ รวมถึงกับ connection อื่นๆด้วยเนาะว่าเอ้ยเราเองก็อยากจะเปิดโอกาสให้กับนักธุรกิจที่อยู่ในจังหวัด Phitsanulok อย่างเงี้ย ได้มาเจอกับกลุ่มเราเนาะได้มาเห็นว่าเอ้ยมันมีกลุ่มของผู้ประกอบการนะที่เราตั้งใจทำธุรกิจกันอย่างนี้นะครับ จากนั้นถ้าเกิดเขาเชื่อเขา believe ดูอันนี้ผมก็จะพาไป connect เลยนะครับอย่างเช่นเอ้ยอยากเจอคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยเอ้ยผมรู้จักผมจะพาไป อันนี้ผมจะทำบ่อยๆเลยทั้ง2พื้นที่เนาะทั้ง BNI แล้วก็ YEC นะครับทำใน2ขาด้วยก็คือ พาสมาชิกเราเนี่ยไปพบกับโอกาสทางธุรกิจแล้วก็พาเพื่อนๆนักธุรกิจท่านอื่นที่อาจจะยังไม่ได้อยู่กลุ่มเราอย่างเงี้ย มาพบกับกลุ่ม BNI เราเนาะเผื่อเขาอยากอยู่ในสังคมแบบนี้นะครับ
อยากจะให้พี่โฮป ช่วยฝากอะไรบางอย่างถึงผู้ประกอบการที่อาจจะมีขีดความสามารถให้เป็นแรงบันดาลใจกับ
ได้เลย
กลุ่มธุรกิจที่อาจจะกำลังอยากที่จะเริ่มต้นทำสิ่งนี้
ก็อาจจะลองอยากให้ลองนึกจินตนาการเนาะหลับตาและคิดดูถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งธุรกิจคุณโตแล้วเนี่ยแต่ว่ารอบข้างคุณเนี่ยไม่มีอะไรเลยอ่ะคุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวขนาดไหนใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้า หรือว่ากลุ่มซัพพลายเออร์หรือเพื่อนคุณอย่างเงี้ย เขายังไม่ได้เติบโตไปด้วยกันอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแบบอาจจะยังดูไม่ดีอยู่อย่างเงี้ย ถ้าลองเปรียบเทียบกับแต่ถ้าเกิดคุณช่วยให้สังคมคุณดีขึ้นได้อย่างเงี้ยเฮ้ยโตไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยทั้งกลุ่มลูกค้าแล้วก็ผู้คนรอบข้างในสังคมคุณอย่างเงี้ยใช่ไหม คุณอยากมีลูกค้ากลุ่มนั้นหรือเปล่าล่ะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณ believe แล้วคุณเริ่มเห็นภาพในหัวแล้วและคุณ believe มันว่าเฮ้ยอย่างนี้ดีกว่านี่คือผลลัพธ์ที่คุณอยากได้ก็เชิญชวนให้มาดูด้วยกันครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่โฮปมากๆเลยนะครับผมเนาะที่แบบ
ยินดี
ให้เกียรติมาแบ่งปันสำหรับคนที่ดูรายการผม จะต้องมี offer
โอเค
benefit บางอย่างให้ผู้ชมได้รับ
สำหรับวันนี้นะครับใครที่ดูรายการนี้อยู่นะครับผมให้เดินไปที่ร้านผมได้เลยร้านยางสีส้มๆข้างๆ Global House เนาะแล้วก็บอกเลยว่ามาจากรายการ
Myfriend สาระล้วนๆ
My Friend สาระล้วนๆนะครับก็รับสิทธิพิเศษนะครับตรวจเช็คสภาพรถก่อนเดินทางได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม
แล้วก็พี่โฮปสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการขอบคุณ
นี่เลย
ขอขอบคุณ
<laughs>
พี่อั๋นด้วยนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ฮะ
พี่อั๋นนะครับก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจ Amazon นะครับผมในจังหวัด Phitsanulok หลายสาขามากๆเนาะแล้วก็เป็นเจ้าของนะครับธุรกิจแกรนด์ริเวอร์ไซด์ด้วยแล้วก็มี
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ร้านอาหารต้นตาลนะครับผมที่เรากำลังนั่งกันอยู่นะครับผมก็
ใช่ใช่ครับ
อยากเชิญชวนให้มาลองทานกันดูลองใช้บริการกันดูเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า ร้านอาหารต้นตาลเนี่ยอาหารอร่อยมากนะ
อาหารอร่อยบรรยากาศดีที่นี่เลยครับต้องที่นี่เลย
ใช่บรรยากาศดี โอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้นะครับก็ผมกับพี่โฮปก็อยากจะขออนุญาตลาไปก่อนเนาะยังไงก็ขอบคุณพี่โฮปด้วยนะครับผมแล้วก็
ครับผม ขอบคุณมากครับคุณเก่ง
ฝากติดตามไว้ด้วยไว้เดี๋ยวเราไว้ไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปครับ
ได้เลยครับ